ลุงออส ถ่ายยังไงก็ได้ให้ได้10 งวด
10 งวดเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่วังรัตพานครนะคะ ตามสัจจะวาจาที่บอกเอาไว้ว่า เราอยากที่จะมา ช่วยร่วมสร้าง นะคะ แล้วก็ถวายห้องน้ำมอบห้องน้ำเรียกอะไรถวายหรือมอบทำห้องน้ำดีกว่าเนาะ สร้างห้องน้ำให้กับที่นี่เพราะอย่างรอบที่แล้วแม่จ้ำบอกว่ามากัน250 คนมีห้องน้ำอยู่2 ห้องต่อคิวกันด้วยแบบนี้เราก็เลยแบบอยากที่จะมาร่วมทำร่วมสร้างเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาขอพรองค์ปู่พื้นเย็นมาก มาค่ะแม่ขาพ่อขามาค่ะ วันนี้พ่อจำแม่จำอยู่ทั้งคู่นะคะ มาค่ะ พี่ฟุกตั้งกล้องก็ได้คุณจะได้ไม่ต้องถือจะได้ถือกล้อง TikTok ได้มา ห้องน้ำ ห้องละเท่าไหร่นะคะ
วันนั้นทำสองห้องไป30,000
2 ห้องไป30,000
ครับ ของปู่ค่าช่างเขาเอา6,000ซื้อของหมด24,000
เบ็ดเสร็จก็30,000
ครับ30,000สองห้อง
พี่ฟุกถ่ายคลิปให้ด้วย ตังค์เราจะพอไหมคุณ เราตั้ง TikTok นั่นแหละ ฮะอะไรนะ ตังค์ไม่พอไปหาใหม่ด้วยโอเครู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลย เหมือนตังหาง่ายเนาะ หนูมาทำให้เรียบร้อยตามสัจจะวาจาที่หนูบอกนะคะ แล้วก็เงินนะคะมาจากแม่นก ทุเรียนระยอง 10,000 บาทแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเงินส่วนตัวของหนูแล้วก็เงินที่ติดตามในเพจหนูนะคะที่เขาได้ร่วมกันมา
ค่ะ ค่ะ
ร่วมถวายห้องน้ำให้ที่นี่ตามสัจจะวาจาอยากให้ใครมาก็ไม่ต้องมีทุกข์ให้มีแต่ความสุขกลับไปนะเจ้าค่ะ
ค่ะ สาธุ วันนี้ได้มาแบบบริสุทธิ์ด้วยใจบริสุทธิ์ที่มาสร้างถวายพ่อปู่แม่ย่า ถวายมาวันนี้จะสร้างห้องน้ำภาย3ห้องเนาะ
ค่ะ
ค่ะสาธุพ่อปู่แม่ย่าเจ้าค่ะ
เลยค่ะคนที่ตามอยู่ในเพจคนที่ตามอยู่ในไลฟ์คนที่ตามอยู่ใน
ค่ะ
TikTok
ค่ะ
ด้วยนิสัยจุ๋มมิรันตีอะค่ะพูดเราทำไม่ถึงเดือนเนาะที่เราเจอกันถึงไหมลุง
ค่ะ <laughs> ยังไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ ยังไม่ถึงเลยสัจจะที่หนูให้ไว้ว่าหนูอยากทำห้องน้ำวันนี้หนูก็ได้รวมพลังสายบุญได้มาทำให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็ นี่แหละค่ะด้วยสัจจะวาจาที่เคยบอกอะไรทำให้ได้ช่วยได้ก็อยากช่วย
มาด้วยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
yes เราทำสำเร็จ
ค่ะ
สาธุ มาร่วมด้วย
มา อันนี้ร่วมคืนหนูใช่ไหม คืนหนูใช่ไหม
อาม่าบอกว่าเอาตังค์กลับบ้านไปหนูจุ๊บ
เอามาต้องให้ตังจุ๋มกลับบ้านแล้วเราวันเนี้ย ร่วมทำ
ครับ
ตอนนี้เหลืออะไรอีกคะ
ก็ตอนนี้ยังทำห้องน้ำเสร็จ มันเอาไปทีละเรื่อง
แล้ว อยากมุงอันนี้อยากได้ทีละอย่างค่ะ
ทีแรกผมกะว่าจะมุงตัวนี้ออกไปแล้วพอ
แล้วปูกระเบื้องหรือเปล่าจะได้ไม่เดือดร้อน
ปูกระเบื้องเพราะว่าเวลาหน้าฝนเราจะเวลาคนเข้ามากราบไหว้จะไม่มีที่อยู่ ก็เรามาทำห้องน้ำเสร็จก่อนเอาไปทีละขั้น
เอาทีละอย่าง
เอาทีละอย่าง
ครับ
ค่ะ
เอาทีละอย่าง
แล้ววันเกิดคุณจุ๋มวันที่
26 กรกฎาคม
26 กรกฎาคม
กรกฎาคม พ่อฟังไม่เป็น
เดี๋ยวหนูก็มาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
26 กรกฎาคมจะมีเขาเรียกงานอะไรคะพ่อแม่จ๋า
อ่าก็ปู่กับแม่ย่าอยากให้ทำบุญเปิดวัง เปิดวังรัตพานคร
โอ้ยขนลุก ให้หนูทำเหรอ
ก็แล้วแต่ดี
<laughs> ร่วมกันดีกว่าไหมพลังลูกหลานปู่ใครอยากจะช่วยกันดีกว่าเนาะก็มาช่วยกันได้ดีกว่าอย่าจุ่มคนเดียวเลยบารมีหนูไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้น ระบุวัน
ไม่เอา
เดี๋ยวนี้เขามีเป็นตัวเลขอย่างนี้ด้วยแต่ไม่เอา ก็ อยากจะบอกว่าที่นี่นะคะเปรียบเสมือนบ้านขององค์ปู่อือลือนะคะกับแม่ย่าแก้วกัลยาเทวีนาคราช เราทำได้แค่เพียงมากราบขอพรขอความเป็นสิริมงคล ก็อยากจะให้ทุกคนเปิดใจค่ะแล้วถ้ามีโอกาสมาบึงโขงหลงก็อยากที่จะให้แวะมาไม่ใช่มาปุ๊บก็จะไปแค่ถ้ำนาคาถ้ำนาคีอะไรอย่างเงี้ย มาขอพรอีกหลายๆที่ค่ะจะได้สมหวัง ไปหาตังต่อเพราะภารกิจเราเยอะแยะเลย
วันที่ 23 สิงหา
พ่อจ้ำมาอยู่ที่นี่คือตั้งแต่ปี 44
ปี 44 พ.ศ. 2544
เพิ่งจะได้มาสร้างองค์ปู่องค์ย่าเมื่อ
ครับ
2564
ครับวันที่วันเดือนสิงหาวันที่ 23 64 เพิ่งได้ทำ
หนูถามหน่อยพ่ออย่าโกรธหนูนะ
จ้ะ
พ่อสื่อกับปู่กับย่าได้นานหรือยัง
ผมสื่อไม่ได้มีแต่ท่านมีแต่แม่ มีแต่แม่ เนี่ยจะผ่านแม่เพราะ แม่จะเป็นร่างแฝงทุกสิ่งอย่างปู่ย่าจะอยู่ที่นี่ ผมจะเป็น คนทำตาม ผมเป็นช่างผมเป็นคนช่างผมทำตามทุกสิ่งทุกอย่าง
ทำตามคำสั่งว่างั้น
ครับทำตาม
อันนี้เป็นแผนกสั่ง
ครับ
อันนี้แผนกเฮ็ด
ครับ
นี่ชัดนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้คือเราไม่ได้อุปโลกขึ้นคือสั่งผ่านจากปู่กับย่าคือ
พระสงฆ์จริงๆ
จุ๋มเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ มันไม่แปลกเพราะเรื่องแบบนี้หนูเจอมากับตัว หนูเจอมากับตัวในหลายๆอย่าง สมมุติหนูอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้ว มันไม่น่าจะได้อะหนูก็จะแบบปูช่วยลูกช่วยหลานเด้ออยากได้ เชื่อไหมแป๊บเดียว
ค่ะ
เงินนั้นมาจากไหนก็ไม่รู้ เราไม่ได้มาจากผิดกฎหมายนะมาจากการที่เราทำมาหากินเนี่ยแหละ
ค่ะถูกต้องค่ะแต่ท่านไปกู้ไม่ได้
และเราไม่ได้หวังหวยเราพูดคำนี้เลยเราไม่ได้หวังหวยเราไม่ได้หวังสลากกินแบ่งรัฐบาลลุงออสคนถ่ายจะรู้ดีเลยว่าหนูไม่เล่นหวยลอตเตอรี่หนูก็แทบจะไม่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
หนูไม่เคยได้จากตัวเลขเลยหนูได้จากการทำงานแต่อยู่ดีๆอ่ะกรุ๊ปนั้น confirm กรุ๊ปนี้ confirm ลูกค้าเหมาอันนั้นลูกค้าซื้ออันนี้
ค่ะ
มันก็ทำให้หนูอ่ะมีเงินที่จะไปซื้อ คือใครที่ดูคลิปอยู่อ่ะจุ๋มอยากจะบอกคุณว่าการที่ขอพรกับองค์ปู่องค์ย่าอย่าขอแค่โชคลาภ
ค่ะ
ให้คุณขอไปในทำมาหากิน
หน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่น
ขอเลย จริงขอเลย คุณอยากได้รถนะ
ได้
คุณอยากได้รถคุณอยากได้บ้านตั้งจิตอธิษฐานถึงปู่แล้วอยู่ดีๆมันเหมือนมันจะมีช่องทางนะแม่เนาะ
ค่ะ
มันจะมีช่องให้ล็อตสมมุติเนี่ยไปกู้บ้านสมมุติลุงออสจะไปกู้บ้าน ปู่อยากได้บ้านหลังเนี้ยเงินดาวยังไม่มีเลยขอให้ได้หน่อยนะอยู่ดีๆแบงค์ผ่านเฉย
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อันนี้หลายเรื่องนะพ่อเนาะ
ไหนผมเคยขอ
บางคนนะคะอยากไปกู้เงินที่ธนาคารธนาคารก็ไม่ให้ ค้าขายนะแต่พอมาหาปู่ธนาคารตามถึงบ้าน ยืมไหมเอามาให้ยืมเลยค่ะเขาบอกเขาแปลกัเขาก็
เนี่ย ม นเป็นเรื่องจริงคุณ
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่ามันคือความเชื่อและความศรัทธาอย่างตัวจุ๋มเองเนี่ยจุ๋มเจอมาแบบเนี้ยเราก็อยากที่จะมาสื่อให้กับหลายๆคนได้เปิดใจ
เสื่อศรัทธา
ค่ะ
แล้วเอาตรงๆของจริงก็เยอะ
ครับผมเคยร้องไห้นะคุณจุ๋ม ผมมานั่งร้องไห้อยู่กับปู่ยางก็ไม่ได้กรีดฝนตก
งวดรถไม่ม
งวดนั้นลูกก็เรียนหนังสือ3
ี
คนงวดรถก็ติด พ่อปู่เอ้ยช่วยลูกหน่อยลูกหมดปัญญาแล้วผมมานั่งร้องไห้อยู่ ผมไม่มีที่พึ่ง
ไม่มีทางไป
ไม่มีทางไป
ทางมันตัน
พ่อ ผมขอหน่อย ขอให้พ้นวิกฤตเดือนนี้ไปก็พอผมมานั่งสั่นเซียมซีตัวนี้เนี่ย ตกมา15ผมไปซื้อ15ถูกหวย
แต่ไม่ได้เยอะนะก็คือแก้แค่
ไม่ได้เยอะนะก็คือผ่าน
นั้นแหละค่ะ
เขาให้แค่ผ่าน
ครับขอแค่ผ่าน
ค่ะ เราขอแค่ผ่าน
เขาให้แค่ผ่าน
ขอแค่ผ่านไม่ได้หวังร่ำรวยเงินทองอะไรขอแค่ผ่านผมมานั่งร้องไห้เพราะปู่ไม่ยายผมนั่งร้องไห้จริงให้พูดทีไรผมนั่งร้องไห้น้ำตาคลอเบ้าผมว่าโอ้พ่อ
นี่แหละ นี่แหละ
ผมจนปัญญาแล้วในจะลูกเรียน3 คนไหนจะงวดรถ ผมนั่งร้องไห้ทำไงเนาะ ยางก็กรีดไม่ได้ฝนตก ผมมานั่งร้องไห้เลยไม่รู้จะทำไง
เราก็มีทางอื่นเนาะอาชีพอื่นเราก็ไม่มี
แต่ก็เดชะบุญพ่อปู่แม่ย่า
ช่วย
ช่วย
ช่วย ผมก็พ้นผ่านมา จนทุกวันนี้
รถสดแล้ว
สดแล้วท่านก็บอกว่าทนนะลูกนะ
หมดแล้ว สดแล้ว ทนเอาตอนนี้ผมสร้างสะพานกำลังจะเสร็จ
เรามีกรรม
ผมจะได้ไต่สะพานตัวเองสะพานบุญ
สะพานบุญ <chuckles> สะพานบุญค่ะ
คือเราทำอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่
เป็น
เราไม่ได้หวังว่าเราจะได้วันนี้กูจะได้หมื่นสองหมื่น ผมหวังแต่ขอให้ทุกคนมากราบมาไหว้ขอพรพ่อกับแม่ผมดีใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้สร้างตรงนี้ก็พอ
ได้สร้างตรงนี้ ได้ทำกับท่าน
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะท่านให้ พ่อจ้ำกับแม่จ้ำไง
ครับ
หนูไม่แปลกใจเลยเหมือนอย่างที่หนูเจออะ
ผมภูมิใจ
ร้องไห้
ไม่ได้หวังอะไร
<laughs> คือเข้าใจเลยอะ
ครับ
คือไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องให้เงินเราเท่าไหร่
ครับไม่หวัง
ไม่ได้หวังว่าจะได้เงินจากตรงนี้เท่าไหร่
ครับ
ไม่คิด
ไม่หวัง
แต่คือความสุขที่ได้ช่วยคน
ค่ะ
คือเรา
ที่เคยทุกข์แล้วเราเริ่มสบาย
ครับ
เราก็อยากให้คนอื่น เหมือนเรา
ครับ
feel เดียวกับหนูเลย
ขอให้เราเป็นสะพานสายบุญให้เขาได้เชื่อมต่อระหว่าง
feel เดียวกับหนูเลย หนูก็เป็นอย่างเนี้ยที่หนูทำอยู่ปัจจุบัน
เนี่ย
ใจ
หนูว่าแปลกใจเพราะที่เนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าหนูไม่ได้เป็นดาราหนูไม่เป็นอะไรเลยหนูเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่เราศรัทธาในปู่ และเราก็ตั้งใจที่จะมาช่วย พอเรามาได้ยินแล้วเราก็ตะลึงไงลุงนึกออกไหมคือคุณมาเพื่อใช้สถานที่ หรือคุณมาเพื่ออะไรก็แล้วแต่
ครับ
คุณควรจะต้องตอบแทนสถานที่หนูพูดถูกไหม
ค่ะ
ใช่
หนูพูดถูกไหม
ถูก
ไม่มีไฟอย่างน้อยๆช่วยไฟ
แต่ว่าอันนี้ของ
ไม่มีน้ำ
แต่ไฟในของอาจารย์
อาจาร ย์ทองค
ทองคำ
อาจารย์ทองคำมา
ำคำไว
อาจารย์ทองคำท่าน
ช่วย
ท่านถวาย
เอาเครื่องทำไฟให้ผมเครื่องหนึ่งแล้วก็โอนตังคน3,000มาซื้อสายไฟต่อเดิม
ด
อาจารย์ทองคำมาเห็นแก
ี คือจุ๋มแค่กำลังอยากจะบอกอะค่ะใครที่มาที่วังรัตพานครอะ คือ อย่ามาเพื่อใช้ผลประโยชน์หนูพูดคำนี้ตรงไปไหม
ครับ
ตรง
ตรงพอดี
แล้วก็ชอบเลย
อย่ามาเพื่อเอาแต่ผลประโยชน์อย่ามาเพื่อสร้าง ฉันนั่นฉันนี่ฉันนู่นพ่อจ้ำแม่จ้ำไม่ใช่เจ้าของที่นี่ จุ๋มพูดถูกนะพ่อจ้ำแม่จ้ำไม่ใช่เจ้าของที่นี่ ท่านทั้งสองคนเป็นผู้ที่ศรัทธาแล้วมีจิตใจดีที่อยากจะเป็นสะพานบุญให้กับคนที่นับถือปู่เป็นลูกเป็นหลานปู่ ได้มาร่วมกันขอพร เหมือนจุ๋มที่จุ๋มทำอยู่วันเนี้ยจุ๋มพูดเลยว่าวันที่จุ๋มมาเจอแม่ครั้งแรกอะไม่คิดด้วยนะเผอิญว่าเจ้าแฟนอะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็บอกหนูว่าคุณมีห้องน้ำอยู่2ห้องเอง เราก็เลยบอกก็สร้างสิคือหนูไม่คิดอะไรเลยก็สร้างสิ ก็จนเป็นที่มาว่าอ่ะแม่หนูให้แม่ไว้ก่อน10,000แม่ก็ไปทำแล้วเดี๋ยวขาดเหลือแม่โทรบอกหนูนะเดี๋ยวหนูจะมาวันที่4ซึ่งหนูก็มาทำอย่างที่หนูบอก คือแค่กำลังอยากจะบอกทุกคนนะคะว่า อย่าคิดแต่แค่จะมาเอาผลประโยชน์ อย่าคิดแต่แค่อยากจะได้ หัดเป็นคนที่ให้ด้วยใจ บ้าง อย่าคิดว่า สมมุตินะ ฉันมาสร้างห้องน้ำ ฉันจะต้องได้เงินกลับไป อย่าคิด หัดเป็นคนที่ให้อะไรคนอื่นบ้างแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันได้อย่างอัศจรรย์แบบที่จุ๋มเป็น รวมถึงวันที่บอกว่ามีบุญงานบุญคือ99รูปอะหนูบอกเลยว่า ทำได้ไหมจริงๆก็ทำได้แต่เรารู้สึกว่าด้วยพื้นที่
ค่ะ
ด้วยโควิด
ทุกอย่าง
ครับทุกอย่าง
หนูว่ามันใหญ่
มันไม่พร้อมมัน
มันใหญ่
มันใหญ่
ใหญ่เกิน
จุ๋มถามว่าพระ99รูปเราต้องรองรับคนเท่าไหร่
ใช่
บวงสรวงต้องใหญ่ขนาดไหนปัจจัยตั้งเท่าไหร่
ค่ะ
ใช่
แต่พอมาเหลือ9รูปหนูพูดไม่คิดเลย เอาวันที่3นี้เลยเพราะ
ครับ
อะไรวันที่3ที่นี่ต้องจัดงานบวงสรวงอยู่แล้ว
บวงสรวงอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นใบสีก็เสียครั้งเดียวเราคุยกันตรงๆเนาะ
ค่ะ
ใบสีครั้งเดียวพราหมณ์หนูก็เชิญมารอบเดียว
ค่ะ
พระ9รูปจะใส่ซองสักเท่าไหร่เชียว
ค่ะ
ถูกไหมคะพระไตรสังฆทานจะสักเท่าไหร่เชียวแต่อย่างน้อยๆสิ่งที่ปู่อยากได้คือจัดงานบุญเพราะอาจารย์แม่จำบอกอยากจัดงานบุญ
ค่ะ
เราทำได้เรายินดี นี่คือสิ่งที่หนูคิดหนูไม่ได้หวังหนูบอกพ่อจ้ำแม่จ้ำเลยว่าหนูไม่ได้หวังอะไรตอบแทนจากที่นี่เลย หนูไม่ได้หวังเลยว่าหนูจะต้องได้อะไรหนูแค่รู้สึกมีความสุขกับการที่หนูได้มาช่วยแค่นั้นเอง ไม่ต้องคิดว่าจุ๋มจะมาเอาอะไร <laughs> หนูทุกวันนี่
เมื่อก่อนผมคิดยากน้ำประปาก็มีกับอาจารย์รัฐกรท่านมาบวงสรวง3-4 ครั้งท่านก็
อืม
เอาอนุโมทนาบุญ
ออก
ช่วย
ช่วยผม
ช่วยไป 15,000
ช่วยผมมา15,000ผมก็ซื้อท่อมาเดินมาสาธุ
เออด
ก็หมดไป 18,000
ี
หมดไป 18,000
ค่ะพ่อ
ดีเนี่ยพอใครเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์ดังๆที่เข้ามาหรือใครที่มีโอกาสเข้ามาค่ะ หนูอยากให้เข้ามาด้วยใจบริสุทธิ์เนาะ
ค่ะ
เข้ามาช่วยเข้ามาสร้างอย่างน้อยๆสิ่งที่คุณสร้างอะค่ะ ช่วยได้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานคุณแต่อย่ามาแค่แบบฉันจะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเงี้ยอย่ามาคือพ่อหนูช่วยไฟ500ช่วยน้ำ1,000สปอตไลท์ไม่พอหนูช่วยดวงนึงนะพ่ออย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือ มาช่วยอ่ะอย่ามาเพื่อที่จะแบบ
ก็อย่างไฟสองดวงนี้เขาก็ส่งมาให้แต่นครศรีธรรมราช
เอาอย่างเดียว น่ะเห็นไหม
ครับ
ก็ยังมีคนใจบุญอยู
มี่ค่ะ
เขาส่งมาให้เขา
เรา พูดถึงเนาะ
มาตามความฝันเขาก็
ถ้าได้แล้วถ้าได้จากท่านก็รู้จักให้บ้างก็ยังดีนะคะถึงจะน้อยนิดก็ยังดีค่ะ
แต่ไม่ใช่แบบมาขออย่างเดียว <laughs> เอากันตรงๆมนุษย์อะเนาะก็มาขอกันอย่างเดียว
ค่ะ <chuckles> เออ <chuckles>
โอเค
จะเอาอย่างเดียวงี้ไม่ไหวเนาะ <chuckles>
หลายๆคนนะคะก็ได้รู้จักวังรัตพานครแล้วถ้าเกิดคุณมีโอกาสนะคะได้มาที่ตำหนักปู่อือลือได้มาที่บึงโขงหลงเนาะ
ค่ะ
ก็ขับรถวนอ้อมมานิดนึงคุณก็จะมาเจอที่นี่แล้วก็เหมือนบ้านท่านหลังนึงนั่นแหละค่ะเรามากราบสักการะมาขอพร ไม่ต้องมาแล้วมาใส่ปัจจัยเยอะแยะมาแค่มาหยิบดอกไม้ธูปเทียน50 บาท100ได้มากราบขอความเป็นสิริมงคลพอแล้วแต่ถ้าเกิดใครคิดว่ามาขอแล้วได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูช่วยไฟหลอดนึงนะหนูช่วยค่าห้องน้ำนะหนูช่วยค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ก็ยินดี
เป็นกุศล
อย่างน้อย
ค่ะ
สาธุ
ๆเขาเรียกว่าสร้างให้คนอื่น
ค่ะ
ได้เข้ามาใช้มันก็เป็นบุญของเราหรือบางคนมาเนี่ยคุณจะหยิบธูปติดมาก็ได้
ใช่
ค่ะ
ซื้อธูปมาสักกล่องหนึ่งอะค่ะแม่หนูเอาธูปมาฝากนะ
ค่ะ
นึกออกไหมก็ได้เป็นอะไรก็ได้เป็นสะพานบุญทำได้หมด
อันนี้ อันนี้คุณอะไรนะป้อ ที่แกมาเห็นนะแกก็ส่งธูปมาให้
เออเราจำ
น่ะเห็นไหม
สองลังค่ะ
ไม่ได้
เห็นไหม
แกมาเห็นแกบอก
แล้วก็ส่งทูปมาให้สองกล่อง
ชื่ออะไรนะพ่อ
จำชื่อแกไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะ
<laughs> เขาอยู่กรุงเทพ
เนี่ยก็ขอให้มาช่วยละกันใครมีอะไรก็ช่วยได้คนละเล็กคนละน้อยเพราะว่าที่เนี่ย ไม่ได้ดัง
ค่ะ
เราไม่ได้ดังเราไม่ได้เน้นออกสื่อแต่เราเน้นคนที่มีจิตศรัทธาและเป็นลูกหลานเราใช้ประโยคนี้นะคะไปละจุ๋มไปละต้องไปที่อื่นกันต่อแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ